สวัสดีครับ ผมนายศิวาพาธานะครับ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาลงแปลงตรวจเยี่ยม แปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ทั้งหมดสามไร่ ก็จะประกอบด้วยหนองหนึ่งหนอง แล้วก็คลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็มีโคกนะครับ เพื่อเอาไว้สร้างที่อยู่อาศัยนะครับ สำหรับหนองครับหนองก็จะมีการออกแบบเป็น แบบหนองลอยครับ ก็รูปทรงเป็นแคปซูลความลึก สี่เมตรนะครับ แล้วก็ จะมีคลองไส้ไก่ความกว้างสามเมตร ลึกเมตรห้าสิบนะครับ ยาวสามสิบแปดเมตร เพื่อให้เก็บความชื้นไว้ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวตามผมไปดูที่แปลงเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ นายเชษฐ์คุ้มวันนะครับ เจ้าของแปลงพื้นที่ สามไร่นะครับ เราก็จะมาถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ โครงการนี้นี่ ได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับท่านผู้งาน
โครงการนี้ ได้โครงการเป็นเป็นโครงการที่ดีนะครับ เป็นโครงการที่ พัฒนาให้ต่อยอดให้กับชาวบ้านได้
ครับ
ได้สระ ที่ออกมาได้สวย
อืม
คิดว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับแหล่งชุมชนในกลุ่มชุมชนในบ้านหนองแม่นาได้ในอนาคตต่อไปครับผม
ทางพัฒนาชุมชนนะครับก็จะมี พันธุ์พืชนะครับ เพื่อมาแจกให้ปลูกในโครงการ ถ้า ต้องการพืชไหนก็ส่งเข้าไปที่พชแล้วก็พชจะจัดส่งมาให้พร้อมกันกับทุกแปลงที่ขุด เราคิดว่า อนาคตต่อไปครับแล้วถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้แล้ว เราจะมีวิชาอะไรที่ให้กับชาวบ้านได้อีกหลายวิชาใช่ไหมครับ ให้ชาวบ้านเข้ามาศึกษา
คือ เราจะเน้นเป็นพวกไม้ผล
อืมครับ
ไม้ผลไม้เอ้ยไม้ประโยชน์ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเป็นตามโครงการที่ของศาสตร์พระราชาที่ท่านแนะนำไว้นะครับ
ครับ
แต่ก็คงต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ครับ
เพราะว่ากว่าโครงการจะให้เป็นรูปเป็นร่างก็น่าจะอีกประมาณสักสี่ห้าปีข้างหน้านะครับ
ครับถึงจะเห็นผลเป็นแบบไอ้พืชขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป
ครับ ถึงจะเห็นผล เป็นชั้นครับ
ครับผม
ก็เน้นเน้นตามไม้หลักตามที่ท่านแนะนำ
ครับ
พระองค์ท่านแนะนำไว้ครับผม
โอเคครับ วันนี้เราก็ มาดูแปลงแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เป็นแค่ถือว่าเป็นขั้นต้นนะครับ ก็ยังแค่ขุดบ่อกักเก็บน้ำไว้ ต่อไปเราก็จะมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำที่นี่ แล้วเราก็จะมาติดตามกันนะครับว่า พอเราทำโคกหนองนาแล้ว ไอ้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาสิ่งที่ได้รับมันจะมีประโยชน์ขนาดไหนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเชษฐ์มากนะครับ ขอบคุณครับ